ประเทศไทยเนี่ยจะใช้โอกาสในการเป็นเจ้าภาพเอเปคในครั้งนี้เนี่ยให้เกิดประโยชน์ได้อย่างไรบ้างคะ
ประโยชน์มันมีสองส่วนนะครับ ประโยชน์หนึ่งเป็นรูปธรรม กับอีกส่วนหนึ่งเป็นนามธรรม
ครับ
ค่ะ
รูปธรรมอันนี้ที่เราสามารถทำได้เนี่ยมันมีสองประเด็น ประเด็นหนึ่งก็คือประโยชน์นะในแง่ของรายได้ แล้วก็เป็นการกระจายรายได้ในส่วนหนึ่งที่เกิดจากการจัดงานกับคนมีส่วนร่วม อันนี้นะครับ อันนี้ก็หมายความว่าอย่างไรครับว่าเราจะเห็นได้ว่าเอเปกเนี่ยนะครับมัน ทั้งปีเลย ตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้วเราเป็นเจ้าภาพ แล้วก็จะจบลงวันที่ 30 พฤศจิกายนนี้
ครับ
ค่ะ
มันมีการประชุมเนี่ยเป็นร้อยๆครั้ง เป็นการประชุมของอะไรครับ ผมยกตัวอย่างตั้งแต่เริ่มแรกก็คือประชุมเขาเรียกว่าอะไรครับซอมเจ้าหน้าที่ระดับสูงของประเทศต่างๆนะครับแล้วก็ตามมาด้วยประชุมรัฐมนตรีไม่รู้กี่เป็น10รอบ ประชุมเรื่องของนักธุรกิจ ABAC ประชุมในด้านของนักการเงิน ประชุมของ SME เดี๋ยวนี้มัน MSME
ครับ
นะครับลองวาดภาพดู แล้วก็การประชุมวันนี้ จำนวนคนที่เข้านะฮะในแต่ละรอบเนี่ยลองวาดภาพดูมันเยอะมาก เอาแค่ตอนสุดยอดเนี่ย 18 19 เนี่ยนะครับ
ค่ะ
เรามีทั้งหมด 21 เขตเศรษฐกิจครับ เชิญมาอีก 3 ก็คือซาอุดิอาระเบีย1ฝรั่งเศสอีก1แล้วก็ทางด้านกัมพูชาในฐานะประธานของอาเซียน ลองดูแค่ประเทศเดียวนะฮะก็คือซาอุดิอาระเบียเนี่ยมาเป็น 800 กว่าคนเลยครับนึกภาพออกไหมครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในกรณีนี้เราจะเห็นว่าไอการจัดงานอะไรเนี่ยต่างๆเหล่านี้การประชุมเนี่ยมันแผ่ไปทั้งหมด 12 เดือนแล้วก็จัดที่กรุงเทพจัดที่ภูเก็ตจัดที่ขอนแก่นและจัดที่เชียงใหม่ เพราะฉะนั้นถ้าเราผสมผสานระหว่างจำนวนของคนที่เข้าประเภทของกิจกรรมที่เกิดขึ้น สถานที่เกิดเนี่ยมันสร้างรายได้ให้กับประเทศในช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในส่วนนี้เป็นรูปธรรมนะฮะ
ค่ะ
ที่เกิดขึ้นในภาวะที่ประเทศไทยเนี่ยเริ่มที่จะฟื้นตัวอันนี้ก็เป็นตัวช่วย นะครับ อันที่สองที่เป็นรูปธรรมนะครับอันนี้จะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ ตอนที่ว่าที่เข้ามาเนี่ยมีการแมทชิ่งนะครับมีเรื่องของธุรกิจที่จะกำเนิดเกิดขึ้น
ครับ
ขนาดไหนนะฮะในกรณีเราเห็นได้ว่าอย่างยกตัวอย่างที่เป็นรูปธรรมมากๆก็คือว่าทางซาอุดิอาระเบียก็ให้ความสำคัญกับเราเราก็ให้ความสำคัญกับเขา เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับว่านะจะสร้างความเชื่อมโยงหลังจากเอเปกแล้วเรื่องของจำนวนธุรกิจ เรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของการลงทุนนะครับทั้งเขาทั้งเราอย่างเนี้ยจะขึ้นมาเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นรูปธรรมอันที่สองที่สามารถที่จะวัดได้ว่าเรานะฮะประสบความสำเร็จในการทำข้อตกลงเราก็หลังจากนั้นนะฮะมีกิจกรรมที่เกิดขึ้นอย่างไรบ้างนะครับ อันที่สาม นะครับ อันนี้เราก็ต้องมาดูนิดนึงแต่ตัวนี้ผลมันไม่มากมากเท่าไหร่แต่ก็โอเค เพราะว่าการประชุมเอเปกเป็นส่วนหนึ่งของการเขาเรียกว่าอะไรฮะส่งเสริมเรื่องของการเปิดเสรีทางด้านการค้า
ครับ
ซึ่งอันนี้จริงๆแล้วมันไปช้านะครับมีการเปิดเสรีเขตการค้าเสรี 2040 แต่ก็อย่างน้อยที่สุดมันไปช้าแต่ 21 เขตเศรษฐกิจนะครับ เรื่องของการอะไรครับการ แก้ปัญหาที่เขาเรียกว่าเป็นอุปสรรคต่อการเคลื่อนย้ายการท่องเที่ยวอันนี้อยู่ในข้อ 2 ที่เขาเรียกว่า connect นะครับหนึ่งอย่าง
ครับ
ค่ะ
เหล่านี้ อันนี้เป็นส่วนที่เป็นรูปธรรมนะครับ ส่วนที่เป็นนามธรรม การประชุมเอเปกอันนี้นะฮะมันจะเน้นเรื่องของเขาเรียกว่าอะไรครับ การพัฒนาอย่างยั่งยืนนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ก็จะมีเรื่องของ องค์การสหประชาชาติแต่เน้นที่ใหญ่ ๆ เราเนี่ยอาจารย์จะเน้นสองเรื่อง เรื่องหนึ่งก็คือการพัฒนาความเท่าเทียมกันที่เขาเรียก balance
ครับ
ระหว่างเพศ แต่ว่าตัวที่เราเป็นพระเอกเรื่องของโลกร้อนตอนนายกก็จะเน้นเรื่องอะไรครับ BCG BCG อยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นประโยชน์ในแง่ว่าในฐานะ21เขตเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
เราสามารถที่จะร่วมมือกัน ที่จะเรียกว่าอะไรครับ สร้างหลุม เพราะว่าเรื่องโลกร้อนเนี่ยมันพูดกันทุกเวทีหน้าเวทีใหญ่ในองค์การสหประชาชาติอันนี้ก็สร้างหลุมให้มันมีความแน่นแฟ้นอันนี้เป็นนามธรรมนะฮะที่จะเกิดขึ้นในอนาคตกับส่วนสุดท้ายเอเปกเป็นการประชุมอีกอันหนึ่งก็คือนอกรอบ
ครับ
อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าจะจับคู่เราจะประเทศยังไงบ้างนะครับ ประเทศนั้นจะคุยกับประเทศนี้ยังไงบ้าง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยนะครับมีการประชุมนอกรอบกับประเทศต่างๆ เหล่านี้จะมีการส่งเสริม เช่นเราอาจจะพูดนอกรอบกับทางเปรูกับทางชิลีนะครับส่งเสริมเรื่องความร่วมมือทางด้านเศรษฐกิจทางด้านการค้าทางด้านของอะไรครับ ทางด้านของวัฒนธรรมหรืออะไรแล้วแต่ อันนี้เป็นผลที่ผมคิดว่าเป็นนามธรรมนะฮะที่จะเกิดขึ้นแต่อันนี้วัดไม่ได้ทันทีต้องมาดูถึง
ค่ะ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหลังจากการประชุมแล้วครับ
ครับ
ค่ะ